สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ แมนวาดนาคอนทัพค่ะ ตอนนี้เป็น Creative Director ของ Provence เขาใหญ่ แล้วก็ Mimosa Posy ค่ะ ตอนนี้มี่อินกับการทำขนมค่ะ ได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วแต่ว่าอยากกินอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็จะดูหน้าตาของขนม แล้วก็ดูอะไรที่มันยังไม่ยากเกินไป เพราะว่า beginner อยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเหมือนไม่ได้แฟชั่นจัดมาก ก็จะอินอะไรกับที่ใส่ได้สบายๆ เข้ากับชีวิตประจำวัน แล้วก็ casual ค่ะ ชอบ Saturn ค่ะ ของซีซ่า นี่ก็จะมีจัดดอกไม้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อินกับการทำขนม แล้วก็ถ้าว่างๆก็จะอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี่ชอบความ passionate ของตัวเองค่ะ เหมือนเป็นคนที่ถ้าชอบอะไรจะลงมือทำกับสิ่งนั้นจริงๆ แล้วก็จะต้องทำไปให้สุด ก็คือเหมือนจะต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็มี passion กับสิ่งนั้นนะคะ ทุกอย่างที่เป็นขนมมี่ชอบหมดเลยค่ะ ติดหวานค่ะ กาแฟค่ะ อิตาเลียนค่ะ มุมโปรดเป็นครัวค่ะ ชอบครัวเพราะว่าจริงๆ มี่เป็นคนชอบใช้เวลากับตัวเองมากๆใช่ไหมคะ ในครัวคือมี่ก็จะตื่นเช้ามาชงชาชงกาแฟ คือเป็นคนทำอาหารกินเองบ้าง เวลาที่มีเวลาก็จะชอบเหมือนใช้เวลาตรงนั้นนะใน space ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูดีไซน์เป็นหลัก แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องการใช้งานด้วย เพราะเราอยากให้ได้สิ่งที่ทั้งสวยใช้ได้จริง ฟังก์ชันครบ แล้วก็ practical กับชีวิตจริงด้วยค่ะ ส่วนตัวก็คือชอบใช้ Smeg อยู่แล้ว ทุกอย่างที่บ้านก็จะเป็น Smeg หมดเลย มี่ชอบที่มันมีความ old school นิดๆ มีความแบบ retro นิดๆด้วย ก็คือ Provence เขาจะมีความเป็นเก่านิดนึง เหมือนบ้านใหม่ที่ทำให้เก่า แล้วมี่รู้สึกว่า Smeg มาแบบเติมเต็มจุดนั้นของครัวมี่ได้พอดี เพราะว่าทุกอย่างไปด้วยกัน โทนสีไปด้วยกัน ดีไซน์สวยและฟังก์ชันก็ยัง perfect ค่ะ มี่ว่ามันสนุกที่ทุกครั้งเราได้เจอลูกค้าใหม่ๆ แล้วแต่ละคนเขาก็จะมีคอนเซปต์ของแบรนด์ หรือว่ามีความชอบมี element เล็กๆ น้อยๆ ที่ต่างกัน แล้วมันทำให้ตัวมี่ได้ explore ไปในหลายๆ part ที่มี่ยังไม่เคย explore มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอมี่ทำ tablescape มันกลายเป็นว่าเราไม่ได้แค่จัดดอกไม้แล้ว มันเหมือนมี่คิดเมนูที่เข้ากับธีมงานของอีเวนต์ด้วย มี่คิดภาพรวมดูแบบ mood and tone ทุกอย่าง แล้วมี่ว่ามันสนุกที่การที่ได้เอาภาพในหัวเราอะออกมาทำให้เป็นของจริงตรงหน้าเราอะ งานแต่งพี่นามค่ะนามปรมาไรวา อันนั้นเหมือนเป็นงานแรกที่เหมือนพี่นามเชื่อใจให้มี่แบบว่าทำจริงๆเหมือนก่อนหน้านี้มี่ก็จะแบบเน้นดอกไม้เป็นหลักใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นงานแต่งงานอันนั้นนะพี่นามแบบอยากให้มี่ทำเป็น dessert table ที่เป็นแบบขนมเป็นโต๊ะขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นงานแรกที่มี่ได้ออกแบบโต๊ะที่ไม่ได้มีดอกไม้แต่เป็นขนมล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าพี่นามก็ให้ช่วยดูทั้งเต็นท์เลยทั้งแบบโต๊ะยาวตัวเค้กนู่นนี่นั่นเหมือนมี่ดีไซน์งานตรงนั้นนะแล้วสรุปว่าผลออกมาก็คือเหมือนแบบไวรัลมากได้ลงเว็บต่างประเทศเยอะมากๆเลยก็เลยเป็นงานที่มี่แบบประทับใจที่สุดเลยค่ะ Use your energy on the right people ค่ะ มีเชื่อในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดมากๆแล้วมีรู้สึกว่าถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่กับใครหรือคนที่มี energy แบบไหนอะมันจะเอฟเฟกมาที่ตัวเรามากๆแล้วเหมือนพอยิ่งโตเราเจอคนยิ่งเยอะแล้วบางทีการที่เราอยู่กับคนที่ drain energy เรามันทำให้เราเหมือนหมดแรงไปเลยอะแล้วเหมือนมี่ก็เลยรู้สึกว่ามี่ชอบที่จะอยู่กับคนที่แบบ positive แล้วก็เขาก็จะเหมือนทำให้เรา positive คิดบวกไปด้วยแล้วก็มองโลกในแง่ดีไปด้วยค่ะ